เวลาแม่นั่งเก้าอี้มันเมินเลย นั่งปื๊ดแล้วแม่ปวดหลังก่อ
ปวดหลัง
ปวดหลังใช่ไหมก่อ นั่งผ่อทีวีอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ แม่ลองนี่ผ่อ อ่ะ
แล้วขามัน
บ่มีขาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองผ่อ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ แม่ลองนั่งผ่อ
นั่งกับพื้นก็
เออ นั่งนี่ก็ได้ อ่ะ นั่งเลย ถ้าพิงให้รู้สึกเป็นไง มันดันหลังขึ้นอ่ะ มันก็ มันดันหลังหื้อ
หื้อหลังงอ
หื้อหลังงอ หลังตรงอ่ะ เก้าอี้ปรับท่านั่งเพื่อสุขภาพอ่ะ คนเฒ่าอย่างเงี้ย นั่งผ่อทีวี นั่งอย่างเงี้ย โอเคก่อ นั่งอย่างนี้แล้วโอเคขึ้นก่อ เก้าอี้เนี่ย สบายก่อ อ่ะ แม่ลองลุกขึ้นก่อ โอเคเนาะ แม่ว่าแม่ชอบก่อ นั่งเงี้ย ชอบอยู่แม่นก่อ นั่งแล้วสบายเนาะ นั่งบนนี้ก็ได้นะ นั่งเนี่ย แล้วนั่งพิงก็เล่นจะเป็นหยัง ผมพิงผมยังเป็นหยังเลยแม่เฮ้ย ขนาดผมน้ำหนักหนักนะ เนี่ย ดู เนี่ย
มันเป็น
แข็งอะ เป็นยาง แต่มันแข็งแม่เฮ้ย มันแบบมันนุ่มอะ แข็งแรงมากเลยเนี่ย
ยางพารา
มันหู้นะ
นั่นเนาะ อันตะฮือนะ
อันนี้กะ ราคาบ่เกิน 110 ประมาณ 107 บาทนี่แหละ อันนี้ตั๋วใหญ่สุด ถ้าตั๋วเล็กกว่านี้ประมาณ 90 กว่าบาทแม่ นี่นะครับผม ถ้าใครอยากซื้อให้คนแก่คนเฒ่าที่บ้านใช้ครับผม เหมือนแม่ผมอายุ 70 กว่าครับผม แกยังนั่งสบายเลยครับผม ผมแนะนำเลยครับผม ดีจริงครับผม ตัวนี้ประมาณไม่เกิน 110 บาทผม แต่ตัวเล็กกว่านี้ก็ประมาณ 90 กว่าบาทครับผม แนะนำเลยครับผม ถ้าใครยังหาอยู่นะครับ